สรุปไฮไลท์จากงาน Canva Create สองพันยี่สิบสอง มาดูกันว่า Canva มีแผนที่จะโค่นล้ม Google Docs และ Microsoft Office ยังไงบ้าง แน่นอนว่าเลข Monthly Active User ของ Canva ยังห่างจาก Microsoft และ Google อีกไกล Google มีคนใช้ สองพัน ล้านคน Microsoft มีคนใช้ สองร้อย ล้านคน Canva ปีที่แล้ว Monthly Active User คนใช้รายเดือนที่ Active มีประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านคน แต่สิ่งที่ Canva เปิดตัวในวันที่ผ่านมา เป็นผมเป็น Google ก็จะรู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน ตัวแรกเลยคือ Canva Doc นะครับ เปิดมาเพื่อเป็นคู่แข่ง Google Doc เลยนี่แหละ Microsoft เปิดเลยนี่แหละ ความเจ๋งมากกว่านั้นคือทำงานร่วมกันได้อะเหมือน Google Doc ไม่แปลกอะไร สอง คือ embed ทุกอย่างได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ มีการลากรูปลากวิดีโอเข้าไปง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย สิ่งที่สำคัญอันที่ สาม คือการ embed นี่แหละ มันสามารถเอาลิงก์ฟอร์ม Google หรืออะไรก็ตามที่ embed code ได้ เอาไปใส่ เอาสไลด์เข้าไปใส่ใน Google Doc ได้อย่างเงี้ยทำยังไม่ทำไม่ได้เนาะ แต่ Canva Doc ทำได้ อันที่ สี่ เป็นฟีเจอร์ที่โคตรเซอร์ไพรส์ยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวขอไปลองก่อน หนึ่ง คือการเราทำ Doc เสร็จใช่ไหม กด convert to presentation มันเปลี่ยน Doc ทั้งหมดไปเป็น presentation ในการนำเสนองานได้เลย ว้าวมาก ตัวที่ สอง ที่ว้าวไม่แพ้กัน Canva เว็บไซต์ วิธีการนะครับ เอารูป เอาไฟล์ เอา พี ดี เอฟ ใส่ไป กดปุ่มเดียว publish to website กลายเป็นเว็บให้เราเลย และที่เจ๋งไปกว่านั้น กดให้มัน responsive ได้ภายในไม่กี่วินาที นอกจากนี้ยังสามารถเลือกโดเมน ผูกโดเมนลิงก์ของเราได้ด้วย แล้วก็ Analytics ให้ด้วยนะครับ ครบถ้วนจบในที่เดียว ตัวที่ สาม สายทำงานออนไลน์ต้องรู้จัก Miro Mural เนาะไวต์บอร์ดออนไลน์ จริงๆ Canva เปิดตัวมาประมาณ สองสาม week แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ Canva Whiteboard ดูจากคลิปวิดีโอนะครับทำสไลด์อยู่กด expand to whiteboard กลายเป็น whiteboard สามารถดึงเพื่อนเข้ามาแล้ว brainstorm บนออนไลน์ได้เลย จับเวลาทำงานร่วมกันเขาดาวร่วมกัน run workshop ร่วมกันก็สามารถทำได้ มี template brainstorming ทุกอย่างที่คิดได้สวง SWOT อยู่ในนั้นหมด ทำงานร่วมกันกับเพื่อนง่ายดายมาก ที่สำคัญสามารถใช้ได้อย่างฟรีๆ Mural Miro ยังต้องเสียตังค์หรือมีแพ็กเกจที่จำกัด น่ากลัวไหมล่ะครับ ตัวที่ สี่ เร็วๆ ง่ายๆ ใช้ เอ ไอ ลบ background ในวิดีโอได้ มันอาจจะไม่ได้ดูแปลกใหม่ แต่ถ้าไปซื้อ tool ตัวอื่นบอกเลยว่าแพงมาก จ่ายแอป Canva เจ้าเดียวคุ้มมากจริงๆ อื่นๆ แบบเร็วๆ ก็คือเปลี่ยนรูปแบบการทำ Presentation ให้สามารถใส่เพลง แล้วก็ดู Display ของมันได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้อาจจะยังมีการเพิ่มการ Printing ที่มากขึ้นด้วยมีฟังก์ชันในการ print กับ Canva print หนึ่งรูป Canva จะเอาเงินไปปลูกต้นไม้หนึ่งต้น อีกสิ่งหนึ่งก็คือตามเทรนด์เนาะเหมือน Midjourney เลย พิมพ์ wording ลงไปอธิบาย เอ ไอ จะ gen รูปภาพตามคำบรรยายของเราอ่ะ เปลี่ยน text to picture ให้ได้เลย นอกจากนี้สิ่งที่ชอบมากและเซอร์ไพรส์มากคือการเปิด Marketplace จริงๆ แอปตระกูลเนี้ยครับ มีการทำแบบ Marketplace อยู่หลายเจ้าอยู่แล้วเนาะ แต่ Canva Community ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เริ่มทำปุ๊บ น่ากลัวมาก เพราะว่าทุกคนสามารถทำภาพของตัวเองทำ template ของตัวเอง ขึ้นไปขายให้ได้เงินขึ้นมาได้ เกิดเป็น community ให้มาได้ แล้ว Canva ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว นี่เป็นการอัปเดตจากแอปพลิเคชันสุดฮอตแห่งปีนะครับกับ Canva เนาะ ผมเชื่อเลยว่าการอัปเดตพวกนี้มันตอบ mission ที่เขาอยากจะไปถึงแน่ๆ คือ empowering the world to design ต้องการให้ทุกคนสามารถออกแบบหรือสร้างผลงานบางอย่างในโลกออนไลน์ได้ ผมว่านี่คือก้าวใหญ่ที่ Canva น่าจะขยับเข้าไปใกล้ถึงกับ mission ที่เขาฝันไว้ ก็ยังไงไปลองใช้ดูนะครับ แล้วลองมาบอกผมหน่อยว่าฟีเจอร์ที่ Canva ฝันไว้มัน work จริงหรือเปล่า มันใช้ง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่า และมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่า